อันนี้ต่อขึ้นหน่อยบ่
ตัวมือตัวแหว่งนี่
สบายดีพี่น้อง ป่าที่สภาพหนา บ่อยากสิโอ้ย ห้องสุฟ้าหนาสุริน หนากำถ้าได้ไปเห็นกับกำตื่มสบายดีทุกคน เอฟ ซี ทุกท่านเด้อ
สบายดีพี่น้อง
โอ้ยปวดหัว
โอ้ย เจ้าบอกคือถือบ่ถือเอาเอาเงินมาให้มันเอาเงินมาให้เงิน
เนี่ย
ต่อกูแจ็คเมียนยาวๆขึ้น
กะน้อยอยู่ ยาวมัดใหญ่แล้วมันก็ดำยาก สรุปยามแรงพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้สรุปเด้อแต่ว่า เซตซัดให้หนึ่งพี่น้องได้ให้ครึ่งผู้ใด สามสี่คนลกกะเก่งเก่งเก่ง
ห้าคน หกคน
ห้าสี่คนหาคนนั่นแหละจะไปไหลเอากูเถอะ มื้อเช้ากูได้กะสิบสามสิบสี่มัด ลงมาตอนค่ำได้เท่าใดวะ โอ้พอเช้าปลายบ่เด้อเนาะ เบิ่งซุเพิ่นลกพี่น้องเอ้ย ลกลกกองไว้
ช่วงอาล่านะ
เดียวละดาดเนาะ
หายห่วงนะมัดกะอีน้องกับ
เจ้ต่วนแขวองยากสิเบิดกินเนาะสะมึงตาย
อืมโทษนะกู
อีหยังเฮ้ย
หกเจ็ดแปดเก้าสิบพอสิบสองมัดเนาะ
กู ลงมาก่อนข่อย ข่อยได้เศร้าปลาย
มันกะสิบสองมัดก็มันน่าจะไม่พัง
<laughs>
มันบ่อายจุกู
โอ้สิบสอง
โอ้พี่น้องเดียละดาดเลย
เก้าสี่เก้าสี่ก็ได้
มื่ออื่นเจ้น่ะแดงสิมาอยู่บ่เด้ไว้อยู่บ่เด้ว่าได้เมื่อสู้เอ้ยกูอยากตายอีกแล้วว่าซะ
เสียงัวมาปล่อยมื้ออื่น
เดี๋ยวอยากตายคืออยากเป็นที่โทรมาบอก
โทรมาเหีย
อ้าวเธออยากตายรีบให้โทรบอกว่าซะ
เอากูไปห้องหมอในสู้เขาว่าบ่
เออ
บ่สิเฮ็ดตีฟิตเนสไว้มาแรง ถ่าทีมซบ
มากินที่
เออถ่าทีมซบ
อ่าที่มาเศร้าแล้วเจ้าก็คือกระติบไปซ่องอีก
พี่น้องเอ้ยแต่เศร้าจนคำบ่มีเรื่องหยังนะว่าให้เย็นแค่นี้ตายกันไป
เออ
ยังยังมันเป็นเงินพี่น้อง มัน
ผู้สาวรถเฮก็มี
เออ
ถ้าไม่ได้แห่กันน้องสิเอาตู้ให้เราก็พี่
อืมตู้กับพ่อมพี่น้องเอ้ย
โทษขอโทษแต่เศร้าจนคำตายกับตาย
อืม
มืออีกแล้วจะมีเรื่องหยังอีกแล้ว
อพอดีเก้าสิบ
ฮะ ยังไงเนี่ย
มาพอดีเก้าสิบบริขาดแต่เกิดจริง ลืมมันแล้วคุณ
อืม เออได้ร้อยปลายอยู่ดอกสันน่ะเนาะ
อ่ะ ขั้นอันขั้นเขาด่ามัดก้ามง่ายๆเลยให้ไปซ่องเด้อขั้นตอกตัวได้ ห้อยแป๊บห้อยแป๊บแล้วห้อยอีก
มันเก่งเติบได้สะ มึงได้ตอน
ห้อยไปแล้ว
หน้าปลายมันนั่นยาดีละ
โอ้ มึงโลกอยู่นะอาบอยมึงได้เท่าไรอีหน่อย
ร้อยนึง
เออ ตัวนี้มันสิได้ร้อยปลายผลแล้วนี่
มันมาจะเอามาคำนี่จะ
เออ มันโลกม่วนเนาะคือมาพี่เนาะ
มันบ่ขาด
จำบิดในแล้วเขาบอกว่าเป็นนะมาใช่
เออ
แล้วตัวเฮาแล้ววะ
อืม
นี่น้อยแล้วว่ะ เพราะนี่มันกระเบิด
อืม
ไปซ่อง
ตานี่มันโลกง่ายกว่าตานี่พี่เนาะนี่เด้ตามือเศร้านี่ตัวนี้
ตานี่ตาลุม ตาลุมมันจะขาดแห้ง ล่าวแห้งก็บ่ได้
คุ้งยุงคุ้งยุงไปคุ้งหัวหยาขาหัวหยุง
ตานี่ลบขาดอันนี้มันแข็งเนาะ
แรงสิส่วนพอที่แท็ก เขานอนอยู่ในเฮือนคืนสองคืนเลย มันเจ็บกระต้นกระโตเด้ มันแรงสินอนหน้าอีก นอนเที่ยงหน้าผลุกแต่เศร้าได้
มีคนปลูกบ่
บ่แม่นมันแจ้งหูแจ้งตา
อืม
นอนในผัดมืดตลอด
สี่ห้าโมงกับตื่นแล้ว
ปกติก็สี่โมงกว่าห้าโมงเมื่อนะ มันบ่แม่นยามเวียกก็เลยนอนตื่นสวยน่ะยามเวียกกันลุก
โอ้ยนอนเรียกตื่นไปตีสาม
ลุกแต่เช้าแน่
พูดพูดนะอ่ะ
เฮ้ย
เพื่อนนู้นมันหกโมงห้าโมงหกโมงจะได้ลงกันมา
คันอีน้อยไปอีน้อยไปเห็นตูบอีตัวหนังยามันหัวเห่อเห่อเห่ออยู่ ผู้ที่สุดตีนน่ะอีน้อยเอ้ย ตูบนะ ผัดตู้เย็นผาเอามาหยัดไว้ในตีนก็ยันไผสอดตายแข้งกระเดช่องพ่อเมียอยู่
กูน่ะบ่ได้ไปเห็นแต่กูเบิ่งในคลิปหัว
อืม
รอยในหัวคน โอ้ยประตูเลย เป็นอะไรคนมา
ผัดมีกองพรนะหัวเทียงอีน้อยสามกอง
ได้คำมาเขากระทั่งบอกออกมาเนี่ยเนาะ
มองพังมองหนึ่ง
เอ้าตอนถอยมาใส่หุ่นหน้าเลย ไฟประดับกูนอนตุบผมกลมหัวอยู่
มือนั่นแหละอีน้อยมือกูไปหาเฮ็ดน่ะเด้อาวันมาไทยหุ่นหน้าให้กู
อืม
เพิ่นผัดย่านผีผัวเมื่อค่ำ
อืม
เออผัดประพันต่อไฟผ้าให้มือนั่นน่ะ
มึงจักว่ากูย่านที่นี่แล้ว
ต่อแล้วบ่วะต่อแล้วเนาะ
ต่อเลยไฟ
เออต่อแล้วไฟดับแม่นแม่น เพิ่นผัดย่านบานนี่ โอ้
เขาผมพนันมานอนหน้านะคะ
พังศพหนึ่งกองพ่อนั่นเผาสองเผาสาม เฮียงเฮียงกันแหละ
เขากับบ่ย่างซื้อชื่อมาอีเอ้ยเขาก็บอกเนี่ย
พี่ได้สิย่านมัน
โอ้ยมันจะกินดอก
เอ้ย
ยังไม่น้อย
ไปแล้วก็นอนก็อุ่นไหน
อืมพี่สิย่านมันอีตัว
คืนนอนบ้าน
อ้าว
ท่านเธออยู่หน้าละม่วน
นี่บ่
ตกแรงจะนอนที่
คันแม่นว่าพื้นว่ามันมีมีมีกอกน้ำมีห้องมีห้องน้ำไผก็ขอต่อนำเขาไปหั่นแหละ มันสิบ่อยากขึ้นฮอดนอนเฮือน อยู่ไร่อยู่นาผัดคือว่าพออยู่
นอนแค่ที่ประสานะว่ามันอุ่นกว่านอนบ้านห้าง
อืม
อ้าวแต่เฮาก็ยังอุ่นเอื้อแหละ
อืม
เออ
มันเป็นตาย่านไหน
แต่ออกมาก็บ่ได้ว่าสิได้เฮือนน่ะว่าสิออกพากันฮุบออกมาอยู่นาอยู่ไร่อยู่นาอยู่บ้านบ่อยากอยู่บ่เป็นตาอยู่ตาเซา น้อยก็อย่างมันนอนไปนี่แหละว่ะ ฮุบมาอยู่แล้ว
ห้างวัดห้างบ่เป็นตาอยู่ นอนกับกูพอกแขกอยู่บ้าน
เอาบอกกันยังว่าบ้านห้างหั่นเด้
เออบ้านห้างนั่น
อืม
เพื่อนห้างนะก็วัดนั่น
อืม
บ้านห้างเขาจะเขาที่เล่าไปซะเนาะเอื้อย
อืม
ก็ยังว่าช่องเที่ยวไปยังต่อ
ต้องเสียไป เป็นปฏิการ
อืม
ไปนอนอยู่บ้านห้างละพี่เราอยู่บ้านคืน
อืม
บ่ตัวหนึ่งอันนั้น
แบบไปนอนอยู่พี่ประสานั่น เฮ้ยต้องบ่เป็นหากินบ่โอ๊ยบ่ได้ไปดอกพี่น้องมานอนเพื่อน
อืม
นอนก็นอนมุ้งกองพอนนั่นแหละ
อืม
เพื่อนก็เจ้าไปเนาะ
อืม
อืม
พี่น้องมานอนเพื่อนเฮ้ยบ่ได้ไปดอกมื้อนี้นั่น
บ้านห้างมัน
ตัวหนึ่งนะเขาว่าหันได้เอื้อยอัน
ไปนอนอยู่เพื่อนห่างกันครับว่าไปไปเอาโอ่งเอาหมั่งมากินน่ะดิ
อืม
อืม
เขาไปเอางูอะ
อืม
เขาว่าเขามาถามเพิ่นพี่ประกล้าคิดบ่เฮ้ยงูอะเขาว่า
อืม
ตื่นมาเขามาซ่อมึงเที่ยวแต่เช้ากระต่ายกินตื่น
อืมยังแท้เป็นคนนะงัวน่ะ
เออ
เออ
คนนั่นแหละ
เออ
เอา
พี่น้องมันก็จักคือจักรู้อะ
ขนาด ขนาดปู้ก็ยังว่าอันยังผู้พวกมือมือป้าบุญยังกะจังว่าเด้
แต่นอนวัดห้างนี่นะเอ้ยพ่อ
ยังก็อีน้อย
อ่าที่พ่อว่า
ว่าจะนอนวัดห้างเอ้ยพ่อแล้ว ก็เอ้ยพ่อเอ้ยไปเห็ดเทคอนกรีตอยู่บ้านของซาน ไปนอนอยู่วัดอังคณัง
อืม
แกโลกศพอยู่เบิดคืน
โย พ่อมากับโตแหละ
ยังว่าทานบ่เมื่อยบ่เอื้อยสิ
แกอยู่เพิ่งเพิ่งแกกลับไปกลับมาอยู่
พ่อมากับโตแหละ
อืม
เออ
นวัดอังคณัง
อยู่ไสน่ะ
วัดอังคณังบ้านของซานเด้
อืม
ไปเทคอนกรีตนบ้านของซานน่ะ
อืมอืม
บ่มีหม่องนอนแล้วไปนอนนวัด
ห่างห่าง
อืมวัดบ่มียาพอ
บัดห่างบ่แหละ
เอายาย
แกลงศพนั่นอยู่เบิดคืน
เอ้ย
อลีอ่า ขนาดบ่มีพ่อมันอยากขุน
ยาย
ขนาดซุมเฮาลิมักลี่ลงไปในวัดบ้านเฮาก็ยังว่าพี่เอิ้นใช่ยังวะ
มันเอิ้นได้อีน้อย
เพิ่นว่าลงมาเฮ็ดหยังมันว่าเสียงใหญ่ๆเย็นๆของยาคูบ่อยู่เป็นแต่ได้เดือนแล้ว
อื ม
เออใหม่จนคอคือไปนอนอัน
เออ
ขังเพื่อนเขาเจ้า
อืม
ไปนอนบ่ได้บ่
<laughs> มัดขามัน
คอยว่าแล้วแล้วว่ะมันต้องเห็ดแต่เจ้าบัดขึ้นอยู่แล้ว
<coughs> อืม
เขาฮู้จักอยู่เนาะเขาหักบ่ปากเนาะ
อันแหละมห้านี่เตนะ
เออ เขาก็ถามอยู่ว่าเจ้าสินอนได้บ่
อืม
ได้อยู่ดอกว่าเฮาขอนอนว่ะ
ไม่แล้วเด้
ว้ายบ่แล้วมันบ่ได้คือว่าติ
อืม
แกลงศพอยู่เบิดคืน คนน่ะก็เสียงยั่วยั่ว
ตวน
แกต้องชอบกับสิบ่ปาน
พอมึงเอ้ย มาหิวก้าไปให้ไหนนี่เอาไปโฮมกันนี่
กสิบ่ปานจัดระเบียบดึงขึ้นดึงลงหั่นแต่ว่า
บ่ เพราะว่าไปใกล้เฮาบ่ได้เด้ ก็มีแต่แก่ลงศพเกี้ยงทำนั่นแหละ
โฮมโฮมเด้อ
เออ
แก่ขึ้นมองเขาเด้
อ่ะ
ก็แก่ลงมา
อืม
คนน่ะก็แซวแซว
ผู้บ่แล้วทุกผู้หิวไปผู้
เออ
เขาเลี้ยวไปน่ะก็ผู้ชายสุดขาว ผู้ชายผ้าเหลือง
อันเห็นให้เห็นน่ะ
เออใส่ชุดดำ แก่ขึ้นแก่ลงก็เฮาพ่อแม่นน่ะ
อืม อืมอืมอืม
เอาสู้แก่กันว่ะ นอนบ่ได้เบิดคืน
ห้องประทาบโล
อืม
สู้สิสูตรมือได้มาสิ
จะชวนไปนะ ไปนอนหมองใหม่นะว่ะ อดเอาแต่ชวนแบบมื้ออื่นจะไปนอนหมองใหม่เลย
อืมเนี่ยน่ะแม่นเบิ่น เอาไปโฮมกันอยู่แจ
ห้องว่าถามโลดูจะดูแก่แล้วมันสิเผาเผาโลดสิเผากับเผาแน่ว่าสิ
ให้มันอัน
แก่อยู่หั่นแหละ โจดแก่มันแก่นะ มาแล้วเลย
อืมมันหุ่มติ หืม
อันคนข้าง
มันหุ่มอยู่บ่
วัดนะเขาเจ้าว่าว่าอยู่เขาเจ้าว่าเขายันเจ้านอนบ่ได้เด้ว่ะ
มัน เขาลุกละ
ห้องมันมีประวัติของเขา
เด้เป่งตานี่ลง เป่งตานี่ลง
ตานี่ก็เอาไปสิ
มื้อหน้ามาก็ไปขอนอนข้าง
หรือว่าดำ
กระเปงตานี่ลงใส่ตานี่บัดยามลูก
อืม
กะกะกะคนไปผู้เบิด เลือกที่ทุกคนไป
เจ้าได้เท่าไรไหนแหละ
ไป
อืม สี่โมงกว่า
ได้เบอร์กับสิบห้ากับสิบเอ้ย
หืม ได้หมัดเบิดเลยได้
ฮะ
ได้หมัดเบิดเลยได้
อีน้อยมันเก่งเด้อมันสิได้ร้อยปลายพุ่นได้นี่
ยอดอยู่ดอกร้อยนะมันนี่นะ
อ่ะ
แต่เว้นอยู่คู่
เป็นยังอยู่เทิงผาบ่
สองสี่หก ยังคิดสามหมัด
ก็ฮอดร้อย
เรียบร้อย
โอ้ยร้อยปลายพุ่นแหละ
เก่งเนาะเอาได้กะ
อืม
มามาคือบ่ฮอดเนาะ
อ่าท่านได้ข้าวย่อง
มีห้องเนาะ
แต่ตอนตะบิดเฮ็ดเบี้ย
ฮะ
ที่งอแต่ตอนที่ลงตะบิด
ยังบ่ท่านได้ข้าวย่อง
เอ้ยแหละแล้วว่าทอมตนไว้ก่อน
ของเฮาก็เบิดแล้ว ของเฮาได้หกเจ็ดสิบพุ่นน่ะ
แม่นซะบ่เฮ้ย
อ่ะบ่มีน้ำมาซั่นนี่
น้ำบ่เทิงเป่งได้ไหมเฮ้ย
เป่งลงเป่งลง
เป่งลงโลดกะกะจังกะกะจังหิวลง
ทุกคนสิหิวลงหรอก ห้องอะไรแล้วหิวเล่าน่ะหิวลงโลกน่ะ เราหลับแล้วห้องเราน่ะ
จะน่าใช่ห้าสี่หิวมันแหละ
โอ้สุเพิ่นลกไว้พี่น้องเบิดตาเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
อีน้องของกูได้เนาะนี่เนาะ
เห็นบ่เบิดตากัวพี่น้อง
แม่นค่ะตัวไฟของหนู
สามสี่คนลก
มันบ่ลงกันดอกอ่ะของเฮากับของเจ้านะ
เห็นบอกกูถูกเอาของมึง
เฮาคิดว่าสิบ่เบิดสิกะสิบ่เบิดตาได้นี่อะไรเก่งเติบซะนะ เนาะ เก่งเติบเก่งเติบพี่น้องเอ้ย
เพิ่นฉลาดลามซุเพิ่น
เหลืออีก ตานี่แล้วก็สองตาเทิงพี่น้องเอ้ย
โอ้มาลกสามคนบ่อื่นยังสิเบิดสองตา
<laughs>
คันอีน้องมาแล้วอีน้องเพิ่นบ่มา
อีน้องขอลาพักว่าซั่น
อีน้องศิลาและอีน้อง
อืม
น้องบ่ตาแฮง
กูอยากเจอกันปีหน้าพู้นอยู่
แม่นเพราะว่า หนูก็สิเตรียมลงหน้าหนูแล้วบัดนี้
อืม อืม นางก็สิดำพร้อมกับเฮาล่ะมันประหัสวันศุกร์
คุณป้า คุณอากับลงนาคุณอา
โอ้ย
พี่หนาเจอกันพี่น้อง
ปีหน้าพอกันไหม
อืม
เรื่อยน่ะปีหน้ายันบ่ไหว
ปีนี้ยังแก่กระดูกว่าไหม
ปีนี้ก็ยังแก่กระดูกมา
คันอยู่ดีไม่แห้งหรอกปีหน้าพ้อกันไหม
ทำบ่ใกล้กูบ่มาซ้ำ
บ่แล้ว
<laughs> อันนี้เพิ่นแน่
อายคนเด้อเด้อพี่น้องเขาไปหาน่ะ
อันนี้ ก็จะเพิ่นขี้คุยได้เนาะ
เขาก็สิด่าฮีอยู่
เออ
มาเจ๊ใช้แดกขึ้นยอมมาบ่
เพราะว่างัวเพิ่นน่ะผูกอยู่พูดเด้นะแนมเห็น
เพราะว่าแนวใดเพราะมันใกล้
เออ
หมองมาหาน่ะก็ของเขาบ่บอยของเขาซุย
เออ เออผู้ได้เฮือนเพิ่นก็หันได้พี่น้อง นั่นน่ะหลังน่ะ
ดีเนาะอัน น้องมันมาอันน้องเพิ่นมากี้นี้มันบ่ด่าเพิ่นเนาะ
อืม อ่า
อ้าวบ่ด่าแล้วพอบอกเหตุผลเขาอยู่เด้
บอกเหตุผลอยู่เด้
บอกเหตุผลในทางอยู่เด้
อืม
ค่างัวกับมื้อน่ะเธอเธออยากตายเธอว่า อีลาเอ้ย ดังไพ่หนึ่งข่าวเด้อฮะเด้อ
จังโมงแล้วคุณอา
สี่โมงกว่า อ่ะพี่น้อง
ผัวเขาเจ้าก็ฮู้อยู่เด้
เก็บภาพไว้เพียงส่ำนี้เด้อจ้าเดี๋ยวจังสรุปผลงานสิได้ผู้จักมาด
เขาก็บอกว่าไปบ่ได้
เนาะเจ๊ต่วนสู่ตายคันใดคนงานเจ๊ต่วนสิบ่มาว่าซั่นมาเอิ้นนะกูขอพัก ว่าซั่น บัดมือดำค่ะบัวนางบ่มาก็นางสิมามือดำค่ะ หัวกูย่านมึงอยากให้มึงอะไรมาเอ้ย
เจ้าบ่ได้มาดอก
อืม
เจ๊น่ะแดงคันฝนตกน้ำหอยมาเจ๊น่ะแดงก็บ่ได้มา
หัว
อืม
โอ้
เหตุผลง่ายๆตึกสะดุ้ง
ก็สิประกาศลง YouTube สิด่าแล้วจะลกไว้ผมมาดำ
เจ๊หน้าแดงบ่
อืม
มาโลกะที่เม็ดละบัดนี้บ่
อืม
อ่ะเอ้ยคันเขาด่าเลยอย่าปากว่าสิมันบ่ได้มาด่าเองว่าสิ
อืม เอามันด่ากูไรกะ ป้าแม่แล้วมันกะกูนะมือหนากูไปดำดอก
จักมื้อสิแล้วมันกะร้อยกว่ามัด <laughs> สองมื้อสามมื้อบ่ได้เพิ่นผู้เดียว
หมูปิ้งๆอยู่แล้วบ่
อืม โอ้ลุงแบะสามหน้าหวานมังดู บ่ได้ดำพมาสามหน้าหวานพอ
มองได้มันห่าง มองได้มันห่างเขาเจ้าก็มาดำ